กว้านมีแขน สอง เมตร ออกแรงยกวัตถุด้วยแรง ห้าสิบ นิวตัน วัตถุหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน จงหาประสิทธิภาพของกว้านนี้นะครับ โอเค กว้านนี้เราออกแรงนะครับ หมุน กว้านด้วยแรง ห้าสิบ นิวตัน แต่ว่า ตรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันตรงนี้นะครับ เราจะพิจารณาตอนสุดท้ายนะครับ เรามาดูเลยว่ากว้านนี้นะครับ มันจะ ดึงนะฮะ มันจะสามารถดึงด้วยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้น กว้าน กดลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือทิศทาง แบบ ตามเข็มนาฬิกาครับ จุดจุดนี้เป็นจุดหมุนนะเห็นไหมฮะจุด A เป็นจุดหมุน และต่อมาครับ วัตถุครับน้ำหนัก เอ็ม จี ลงมาด้านล่างใช่ไหมครับ เพราะนั้น ก็จะทิศทางนะครับแบบนี้ครับ ก็คือทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้น จากโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาครับ เท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาก็คือออกแรงไป เอฟ สอง นะครับ แล้วระยะจากแนวแรงไปจนถึงจุดหมุนก็คือเป็น ศูนย์จุดสองห้า จะเท่ากับ ออกแรงครับ เอฟ หนึ่ง ครับ ห้าสิบ นิวตัน คูณ ระยะนะครับ จากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือ สอง เมตรครับ เพราะฉะนั้น เอฟ สอง ครับ เท่ากับ สี่ร้อย นิวตัน หมายความว่าถ้าเราออกแรง ห้าสิบ นิวตันนะครับ มันจะสามารถยกของได้ สี่ร้อย นิวตัน แต่ตัวนี้เราออกแรงยกของ ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ แสดงว่าประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องนี้นะครับ จะเท่ากับค่าที่เรายกจริงนะฮะ หารด้วยค่าที่ได้จากทฤษฎีคูณกับร้อยครับ เพราะฉะนั้นค่าที่เรายกจริงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ จากทฤษฎีครับ เรายกได้ สี่ร้อย นิวตันคูณร้อยครับ เข้าไป ตัดตัดกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะตอบว่า สามสิบเจ็ด จุดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือประสิทธิภาพของกว้านเนี่ยนะครับ ว่ามันจะมีประสิทธิภาพอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ข้อนี้อยากจะให้สังเกตกันนิดหนึ่งนะครับว่า ตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ เขายังไม่ได้เอามาใช้ในตอนแรกนะครับ ให้เป็นติดเป็น เอฟ สอง ก็คือหาประสิทธิภาพตามทฤษฎีก่อนนะครับ แต่ทำไมกว้านเนี่ยนะครับ มันถึง ยกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ก็เพราะว่ามันสูญเสียไปในรูปของแรงเสียดทานอะไรเงี้ยนะครับ นึกภาพออกไหมฮะว่า ประสิทธิภาพตามทฤษฎี สี่ร้อย นิวตันครับ แต่ยกจริงได้หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน เนื่องจากว่าสูญเสียไป เนื่องจากแรงเสียดทาน ถ้าเกิดว่าแกนมันฝืดนะครับ มันก็จะออกแรงมากแต่ได้ประสิทธิภาพต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นได้แค่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ากว้านนี้นะครับ ประสิทธิภาพไม่สูงอะไรนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ สิ่งที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากที่สุดก็คือว่าเราต้องสังเกตจากชีวิตประจำวันเรานะครับ ถึงจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ